สวัสดีครับ อ่ะวันนี้มาติดตามนะครับ เป็นเรื่องด่วนเลยนะครับ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้แล้วนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรหรือบัตรคนจน แล้วก็บัตรอ่า บัตรคนพิการนะครับ ก็คือกลุ่มเปราะบางนั่นแหละครับ นะครับ ตามเกณฑ์นะครับ ตามเลขท้ายบัตรประชาชนก็จะเริ่มวันที่ห้า วันที่ ยี่สิบห้า ไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับ นะ อ่าลุ้นกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับ ใคร ได้ไม่ได้ยังไงจะมีคำแนะนำนะครับ ให้เช็คนะครับผม ลองดูนะครับ
นะฮะกลุ่มแรกก็คือคนพิการเนี่ยอยู่ที่สองล้านหนึ่งแสนคนนะครับแล้วก็คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะทยอยโอนเข้าบัญชี ยี่สิบหกถึงสามสิบ กันยายนแต่อย่าลืมนะครับต้องไปผูกบัญชีพร้อมเพย์นะฮะกับบัญชีพร้อมเพย์ธนาคารของเราก่อนนะครับก่อนที่รัฐจะโอนเงินเข้าไปบรรยากาศพาไปดูหน่อยธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาชัยนาทเองเนี่ยคึกคักกันเลยนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้เห็นตัวเลขเนาะเดี๋ยวเราย้อนให้ดูอีกรอบนึงบรรยากาศที่ธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาชัยนาทโอ้โหหลายคนนะครับกลุ่มเปราะบางก็รวมถึงตัวแทนผู้พิการเดินทางมาต่อคิวใช้บริการผูกบัญชีพร้อมเพย์กันเยอะจริงๆเจ้าหน้าที่ธนาคารก็มาอำนวยความสะดวกนะครับลดความแออัดก็ป้องกันการแซงคิวด้วยรวมถึงเปิดเคาน์เตอร์ให้บริการผูกพร้อมเพย์โดยเฉพาะนะครับให้ลูกค้าที่มาทำธุรกรรมการเงินอื่นๆเนี่ยจะได้ไม่ติดขัดด้วยคุณลุงคุณป้าหลายคนก็บอกแบบนี้ตั้งใจจะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปซื้อข้าวสารซื้อกับข้าวที่เหลือจะเก็บไว้ซื้อของจำเป็นหรือใช้ยามฉุกเฉินนะครับนครสวรรค์ครับชาวบ้านหลายคนที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางทั้งคนพิการคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเองก็ตื่นแต่เช้ามาเช็คสิทธิ์ตนเองว่าจะได้รับเงินหมื่นไหมนี่ฮะส่วนใหญ่ใช้วิธีเข้าแอปทางรัฐแล้วก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนก็ระบบจะแจ้งทันทีนะครับว่าโอนเงินเข้าบัญชีวันไหนหลายคนบอกว่าดีใจนี่แหละที่รัฐให้เงินสดแทนนะฮะมันสามารถเอาไปใช้ได้ตามความต้องการแต่ว่าตอนนี้ใช้ได้เลยถ้าได้เงินแล้วนะครับวันนี้นะครับเป็นวันแรกที่เปิดระบบให้กลุ่มเปราะบางจำนวน
ค่ะ
สิบสี่ล้านห้าแสนคนนะครับสามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิและก็ผลการได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี หกเจ็ด ตามที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงนโยบายของคณะรัฐมนตรีต่อรัฐสภานะครับกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะเริ่มทยอยจ่ายเงินครับให้กลุ่มเป้าหมายตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปคุณผู้ชมตรวจสอบสิทธิ์ง่ายๆห้าช่องทางนะครับหน้าจอนะครับสามารถเข้าเว็บไซต์นี่ฮะได้สามเว็บไซต์เลยเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์สองเว็บไซต์สามนะครับเว็บไซต์ที่สามเนี่ยนะครับ
ค่ะ
GovWelfare มันจะมี dot dep dot go dot th แล้วก็ slash check ด้วยเฉพาะคนพิการเนี่ยอย่างงนะหรือว่าจะเข้าไปที่แอปนี้ก็ได้รัฐจ่ายโหลดมาอีกแอปหนึ่งนะครับโดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังแอปนั้นก็สามารถเข้าไปได้ง่ายโหลดมาปุ๊บรู้ได้เลยนะครับหรือไม่สะดวกโหลดแอปอะไรต่างๆนะครับในการเข้าไปเช็คศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมีระบบบริการอัตโนมัตินะครับศูนย์
ค่ะ
สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า กดหนึ่งกดห้าก็ได้ทุกวันไม่มีวันหยุดราชการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผู้พิการที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทวันพรุ่งนี้เช็คดีๆนะครับว่าบัตรของคุณเป็นยังไงมันหมดอายุไหมหรือว่ายังไงนะครับเนี่ยต้องไปต่ออายุบัตรให้เรียบร้อยก่อนวันที่สามธันวาคมนี้ท่านจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมคนพิการที่ไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการหรือบัตรประจำตัวคนพิการหมดอายุสามารถที่จะขึ้นทะเบียนทำบัตรหรือต่ออายุบัตรผู้พิการให้เรียบร้อยก่อนวันที่สามธันวาคมปีหกเจ็ดนะครับขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะครับคุณผู้ชมง่ายๆฮะคนพิการเข้ารับการตรวจจากนั้นเพื่อที่จะขอรับเอกสารความพิการจากโรงพยาบาลของรัฐก็จะมีการตรวจสอบเอกสารข้อเท็จจริงมีการบันทึกข้อมูลที่ศูนย์บริการคนพิการประจำจังหวัดนะฮะมันอาจจะไกลหน่อย
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันต้องไปที่นั่นเลยที่ตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดเมื่อได้บัตรผู้พิการไปแล้วต้องนำบัตรไปขึ้นทะเบียนกับอบตหรือเทศบาลที่อาศัยอยู่อีกแล้วก็รอรับสิทธิ์เบี้ยความพิการนะครับ ไปดูเอกสารกันหน่อยละกันฮะ เอกสารในการขอบัตรประจำตัวคนพิการเนี่ยอย่างละหนึ่งฉบับนะครับ มีเอกสารรับรองความพิการจากโรงพยาบาล มีสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน หรือสำเนาสูติบัตรของคนพิการ สำเนาทะเบียนบ้านนี่หน้าจอนะครับ ถ้าฟังไม่ทันแคปหน้าจอไว้ได้ ถ่ายรูปเอาไว้ได้นะครับ นี่ก็จะมีรูปถ่ายคนพิการหนึ่งนิ้ว กรณีคนพิการไม่สามารถมาด้วยตนเองนะครับ แล้วก็คนผู้ที่เป็นผู้ดูแลคนพิการ ไม่ใช่ญาติร่วมสายโลหิตหรือทะเบียนบ้านเนี่ยไม่ได้อยู่ร่วมกับคนพิการ ให้ข้าราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านรับรองบุคคลนั้นว่าเป็นผู้ดูแลคนพิการ แล้วก็มีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรข้าราชการเนี่ยอย่างละหนึ่งฉบับด้วยนะครับ ตรวจสอบให้ดีเนาะมันสิทธิ์ของเรานะเช็คด่วนนะอย่าลืมผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยนะครับ
อ่ะโอเคครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็ลุ้นกันนะครับ ตรวจเช็คกันด้วยนะครับว่า เห็นบอกว่ามีช่องทางนะครับในการตรวจเช็คหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็ลองเข้าเว็บไซต์ Google นะครับผมนะครับ พิมพ์คำว่า เช็คเงิน ทางรัฐเช็คเงินสวัสดิการเช็คเงินหมื่นอะไร คำเหล่านี้มันก็จะมีให้เรา โหลดแอปได้นะครับผมแต่ก็ต้องดูด้วยนะครับระวังแอปมิจฉาชีพด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับก็ยินดีกับทุกท่านที่ได้รับ เงินช่วยเหลือนะครับว่าที่ทุกท่านนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าพรุ่งนี้จะเป็นคนพิการนะครับ ส่วนคนปกตินะครับยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับก็ส่วนคนที่ยังไม่อยู่ใน กรอบของ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็จะเป็น ของทางรัฐนะครับอีกทางหนึ่งนะครับก็ก็ต้องคอยเช็คอีกทางหนึ่งนะครับได้ทุกคนครับ สวัสดีครับผม